เหตุที่ทำให้ต้องธรณีสาร อาถรรพ์ที่ทำให้ชีวิตตกต่ำ ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เรามีวิธีแก้ไขค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ลักษณะของคนที่ต้องธรณีสาร หมายถึง การไปทำผิดข้อห้ามอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ และมักจะเกิดกับคนที่มีอาชีพ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับต่างๆ ซึ่งก็ได้แก่ อาชีพหมอดู โหร นักพยากรณ์สาขาต่างๆ เจ้าพิธี หมอขวัญ หมอไสยศาสตร์ หมอยาแผนโบราณ รวมทั้งพวกที่เรียนดนตรี และนาฏศิลป์ เมื่อทำผิดข้อห้าม หรือละเมิดครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะโดยตั้งใจ หรือรู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม ส่วนมากกับคนที่ทำอาชีพเหล่านี้ จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ค่ะ แก้ตัวไม่ได้ เพราะโดยอาชีพแล้วจะต้องรู้ ดังนั้นก็จะเกิดอาถรรพ์ หรืออำนาจลี้ลับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งคนโบราณเรียกว่า แรงครู ที่จะกระทำให้มีอันเป็นไป อย่างหนักที่สุด ก็คือเป็นบ้า เสียสติ หรือประสบอุบัติเหตุ ไฟไหม้บ้าน สิ้นเนื้อประดาตัว หรือตาย หรือสูญเสียของรัก คนรัก ถ้าอย่างเบา ก็อาจจะติดคุก ติดตาราง ต้องคดีความ มีเรื่องอื้อฉาว ทำการใดก็ไม่สำเร็จ ไม่มีความเจริญ ก้าวหน้าในชีวิต หวังอะไรก็ผิดหวัง ทำดี ก็ไม่มีใครเห็นความดี ชีวิตตกต่ำลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะพยายามทำดี หรือทำงานสุจริต หรือแม้แต่ทำบุญมากแค่ไหน ก็ไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น จนแม้แต่จะทำบุญ ก็ยังถูกหลอกให้ไปทำบุญแบบจอมปลอม หรือมีอุปสรรคขัดขวางในการทำบุญ นี่แหละค่ะ คือการต้องธรณีสาร ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลายกรณี หนักเบาแตกต่างกันไป บางเรื่องขอขมาลาโทษแล้วก็จบ แต่บางเรื่องก็ไม่จบ ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นหนักหนาสาหัสมากแค่ไหน ซึ่งวันนี้ทางเราก็ได้รวบรวมตัวอย่างของการทำผิดมาให้คุณผู้ฟังได้ลองพิจารณากันดูค่ะ ความผิดสถานหนัก ก็อย่างเช่น บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แล้วไม่แก้ตามที่ตกลง ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ร่วมอาสน์พระสงฆ์ ด่า หรือทุบตี ทำร้ายพ่อแม่ มีชู้ ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ถ่มน้ำลายลงไปในโถส้วม ซึ่งเป็นข้อห้ามของบางวิชา แอบเรียนวิชาโดยไม่มีครูบาอาจารย์สอนให้ ชอบดูดวง และถามซ้ำแต่เรื่องเดิมๆ โดนคุณไสยหรือยาสั่ง เข้าไปในสถานที่อโคจร และโดนพลังงานที่ไม่ดี รบกวน สวดบทชุมนุมเทวดา ผิดอักขระ ต่อไปจะเป็นความผิดสถานเบานะคะ นั่นก็คือ ใช้บาตรแตก สาแหรกขาด ร่วมอาสน์ท้าวพระยา เอาชายกระเบน เช็ดหน้า เอาก้างปลาจิ้มฟัน เดินเหยียบธรณีประตู ปลูกเรือนร่วมวัด เอาไม้กวาดปัดหลังคา เสาเรือนฟ้าผ่า หลังคาไฟไหม้ วัวไถนามากลางตลาด แร้งคาบศพตกลงหลังคา ตะกั่วหรือตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้าน คุณผู้ฟังคะ สำหรับความผิดในสถานเบานั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของชนชั้น และพระสงฆ์มากกว่าค่ะ รวมถึงการคำนึงถึงเรื่องอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าไม่ระมัดระวัง เช่น การใช้สาแหรกขาด หรือการใช้หลังคาที่เคยไฟไหม้ไปแล้ว เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีบางอย่างที่คนปัจจุบันเรียกว่า ซวย เช่น ตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน งูเข้าบ้าน กรณีแบบนี้ ก็ควรไปวัด รดน้ำมนต์ เพื่อความสบายใจ ของผู้อยู่อาศัยค่ะ เชื่อกันว่าคนที่ต้องธรณีสารนั้น จะเหมือนกับถูกแบน หรือถูกลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้พบเจอแต่เรื่องที่ไม่ดี เริ่มตั้งแต่ทำอะไรก็ติดขัด รู้สึกซวยไปหมด อยู่ดีๆ ของก็หายไปเอง คนรอบข้างก็เริ่มหนีหายไป คนรักก็บอกเลิก จะเรียนวิชาอะไรก็ไม่ขึ้น ใช้งานไม่ได้ พระก็ไม่คุ้มครอง บางคนอาจรุนแรงถึงขั้นเจ็บป่วย แบบไม่มีสาเหตุ หมดสิ้นเงินทอง ไปกับการรักษาตัว ที่ร้ายแรงที่สุดก็อาจถึงขั้นเป็นบ้า หรือเป็นโรคจิต ส่วนคนไหนที่สร้างโจทย์ไว้เยอะ ก็เตรียมตัวโดนเจ้ากรรมนายเวรรุมยำได้เลย และจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนที่มีครู หรือคนที่เรียนอาคมเท่านั้น ที่จะพบเจอกับสิ่งนี้ คนทั่วไป หรือแม้กระทั่งพวกเราเอง ก็สามารถพบเจอกับสิ่งนี้ได้ หากไม่ระมัดระวัง หรือทำผิดสิ่งต่างๆ อย่างน้อยที่สุด แค่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างกันมากมาย บางคนโดนมาสักพักแล้ว แต่คิดว่าตัวเองแค่ดวงตกหรือดวงซวย กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็เข้าสู่วันสุดท้ายของชีวิตไปแล้ว คุณผู้ฟังคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องสงสัยขึ้นมาบ้าง ว่าตอนนี้ตัวเราโดนแล้วหรือยัง เพราะดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นง่ายเหลือเกิน ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ วิธีแก้ที่ง่ายที่สุด ก็คือการอาบน้ำมนต์ ล้างธรณีสาร และขอขมาต่อครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในความผิดที่ได้กระทำลงไป สำหรับน้ำมนต์ล้างธรณีสารนั้น สามารถหาได้จากวัดที่มีพิธีกรรมใหญ่ๆ หรือวัดที่ทำน้ำมนต์ด้านนี้โดยตรงได้ค่ะ ส่วนเมื่อรู้ว่าต้องธรณีสารแล้วจะแก้ไขยังไง ก่อนอื่นก็ต้องหาสาเหตุก่อนนะคะ ว่าต้องธรณีสารเพราะอะไร โดยอาจจะมีเหตุ 3 ประการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ถ้าต้องธรณีสารเพราะการวิสาสะกับคนที่ต้องธรณีสาร ให้ไปหาน้ำมนต์มาจากวัดต่างๆ นำมาผสมน้ำดื่ม อาบ และสระผมด้วย ต่อเนื่องกัน 7 วัน ก็จะหายค่ะ 2. ถ้าต้องธรณีสารเพราะผิดครู ก็ต้องไปหาเครื่องขอขมาลาโทษ ทำพิธีขอขมาครู และให้ไปหาน้ำมนต์มาจากวัดต่างๆ มาผสมน้ำดื่ม พร้อมกับใช้อาบและสระผมด้วยนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ 3. ถ้าไม่รู้ว่าต้องธรณีสารเพราะอะไรจริงๆ ก็ให้ตั้งพิธีขอขมาครูบาอาจารย์ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็ไปขอให้พระเกจิอาจารย์ที่รู้จักกันทำน้ำมนต์ธรณีสารอาบให้3 วัน 7 วัน 9 วัน แล้วแต่สายวิชาของพระท่านนั้นด้วยนะคะ หลังจากทำครบแล้วก็จะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านที่ดีขึ้นในชีวิตอย่างชัดเจนค่ะ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่หากท่านผู้ฟังเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ท่านได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงค่ะ สุดท้ายนี้ทางเราขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข แคล้วคลาดปลอดภัย คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ